นี่คือต้นไม้นะครับ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วจีวรจะนำไป แข่งขันนะครับนำไปประกวดของชั้นอนุบาลไหนครับ
อนุบาล3
อนุบาล3นะครับ ผมจะไปแข่งขันปั้นดินน้ำมัน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันรูปต้นไม้กันนะครับ
ปั้นดินน้ำมันรูปต้นไม้นะครับเอาลุยเลย
อย่างแรกทำให้มันเป็นวงกลม3วงก่อนนะครับ
รูปกลมๆ3วง มันไม่เห็น ไม่เห็นตรงกล้องเดี๋ยวตรงกล้อง วงกลม3วง
ไปได้ยังครับ
ให้มันหมดด้วย
อ๋อ
ใส่ให้หมด3วง
แล้วก็ปั้นให้มันเป็นยาวๆ แล้วก็ปั้นให้มันหมดด้วย
รอชมนะเนี่ยท่านผู้ชมรอชมเต็มเลย
โดนหมอนเลย
เร็วๆเร็วทำเวลาด้วยนะครับ
ก็มันต้องก้อน
ซ้อมเสร็จแล้วจะไปแข่งที่ไหนครับ คุณครูให้ไปแข่งที่ไหน
ก็โรงเรียนเลย
โรงเรียนครับก็พูดดีๆสิลูก 230นะ พ่อไปส่ง แล้วพ่อไปรับมาด้วยนะ ที่ไปตั้งสูง <laughs> ไปส่งเรียนแล้ว
ได้แล้ว
ค่ะ
โอ้ 3ส่วน
เริ่มค่ะ
ทำไงทีนี้
เราเข้ามาตา
อ๋อทำแบบนั้นได้เหรอ
อันนี้คือส่วนของอะไร ลำต้น
ใช่
อ๋อเนี่ยลำต้นไม้
ไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมลำต้นมันเป็นอย่างนี้ พอเสร็จไปที่ไหนรอไปที่ไหนก็ได้พอเสร็จจะเรียกนะ
อืมอ้าวแม่ก็ไม่ได้ไปไหนกินกาแฟรอดูนี่แหละ
อยากให้แม่หลับตา
โอ้โหหลับตาก็หลับพอดีแหละ พี่จีต้องมีสมาธิแล้วเร่งทำ เพราะว่าเวลาทำจริงๆอ่ะไปแข่งจริงๆอ่ะคุณครูจับเวลานะลูก เอานั่นแหละทำต่อเนื่องอย่าหยุดค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้คุณครูเดือนดูด้วยว่าพี่จีตั้งใจขนาดไหน เสาร์อาทิตย์พี่จีก็ซ้อมไม่หยุดเลยนะ ต้องเอายาวขนาดไหนคะ ยังไม่พอเหรอ โอเค
อันนี้มันก็สั้นเกิน
อืม เอาทำต่อค่ะ
ถ้าสั้นมันก็ล้ม
ทำค่ะ
รอดูนะเนี่ยท่านผู้ชมรอเพียบเลยให้กำลังใจเพียบเลย กินข้าว พอหรือยัง
ยังเล็กมันก็สั้นเกิน
เราทำให้ยาวๆ เอาเวลาด้วยไหม
ลำต้น มันเหนื่อยอ่ะ
คุณครูให้กี่นาทีครับเวลาทำ
เดือนกว่าอยู่บ่
ไม่มีนาที ไม่มีเวลา
มัน
เหลืออยู่
พ่อ
กำลังพักต้นอยู่ตอนนี้
ยังเหลืออยู่บ่
เหลือแต่ว่ามันท่านยัง กำลังเป็นหน่อยหน่อยเดี๋ยวได้คันมีมาได้มาให้
มันไม่มีเวลานะตอนทำอ่ะ
มีสิ
ตอนที่อยู่โรงเรียนอ่ะ
อ๋อก็นั่นคือตอนฝึกไงคุณครูเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะน่าจะประมาณครึ่งวันมั้งทำกันอ่ะ ก็นานอยู่ไม่ใช่แป๊บเดียวหรอกแต่เราต้องทำเรื่อยๆไงครับลูก
แม่
แม่จะบอกว่าถ้าพี่จีอยากให้มันออกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งพี่จีก็ต้องเอามือมาตรงที่ปลายปลายดินน้ำมัน มันจะได้ยาวออก ถ้าเอาไว้แค่ตรงกลางมันก็ไม่ออกสักที เอาไว้ปลายปลาย
เอาทำ
โคนต้องใหญ่
คนต้องใหญ่เหรอ
หัวต้องแหลม
เอาขยับมาปลายหน่อย
ได้จะได้
อ๋อต้นไม้สามต้นได้
จะได้ยัง แล้วใครปั้นสัตว์คะ คุณครูให้ใครปั้นสัตว์ปั้นดอกไม้อ่ะ
ปั้นสัตว์ก็ จีปั้นต้นไม้และดาปั้นต้นไม้อาเดลปั้นต้นไม้ จีปั้นหมูและดาปั้นหมู
อืม
อาเดลปั้นหมู จีปั้นยีราฟอาเดลปั้นยีราฟและดาปั้นยีราฟ9 อัน
อืมโอเคอ่ะทำ
ตอนเที่ยงคุณครูก็จะทำอันนี้แหละครับตอนเที่ยง
มันต้องเอาติดอยู่เนี่ย
อืม แล้วทำไงต่อเอามาตั้งไว้ที่ใบปลิวก่อน
เอามาตั้งไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นจีจะกลิ้งไงเอามาตั้งเรียงไว้นี่ อืม
เลย
อ้าวทำเอาดีๆสิเวลาทำอ่ะตั้งใจ
มันหมุนยาก มันก็หมุนยาก
เออดัดไว้ข้างนึง ถ้าทำที่พื้นจะง่ายกว่านี้เพราะว่าที่โรงเรียนมันจะไม่มีอันรองใช่ไหมคุณครูจะให้ทำที่พื้นเลย มีอันรองเหรอ อืมโอเค
บายเล็ก
โอเคอ่ะทำค่ะ
อืมกล้ามขึ้นแน่เลยกล้ามโชว์เสร็จแน่เลยทีนี้ใช่ไหมนี่แหละออกกำลังกาย
ใช่มือมันพอมันไม่ใช้
ดูกล้ามเลยยก
อ่ะทำค่ะลูก
ออกกำลังกายอะไรที่โรงเรียนที่ทำนานกว่านี้
อืมนี่แหละอย่างนี้แหละลูกฝึกไงถึงฝึกไง เอาเร็วค่ะพี่จีพี่จีขา จริงจังหน่อยนะ แข่งขันนะไม่ใช่ปั้นเล่นลูก ไปถ่ายรูปให้ครูเดือนดูส่งไป คุณครูเดือนถ่ายรูป ที่เรียนพิเศษมาให้แหละ
แม่ทำไมขอบโทรศัพท์แม่มันเป็นแบบนั้นอะ
มันแตกค่ะ
ทำไมมันแตกอะ
ไม่รู้มันเป็นอะไร
ที่ไม่ได้ทำ
เอาทำ ไม่ได้พี่จีทำเอาทำค่ะทำอันนั้นดึงด้วยมือข้างนึง ระวั
ไม่ตกเลย
โอ้ยาพัดซับแผะ ของเรามีตื่นแล้วอยู่ไหน
ไม่ได้
วันนี้ไปไหนวางแผนยังไงวันเนี้ย
แค่นี้นะ
แล้วไม่ไปไหนใช่ไหม
ผมไม่ไปสอบเปิดแบบนอก
แล้ววันนี้ยัง
ไม่กินไปเลย ไม่ได้กิน มาทำครับ ต่อไป แข่งรวมกันเหรอ อ๋อโอเค ทำก้อนต่อไปทีนี้
แป๊บนึง
ต้องให้สูงไม่เท่ากันเหรอ
ใช่ต้องทำให้มันแบนๆ
ไม่มันเป็นแบนเพื่อที่จะ
เอาใบไม้ไว้ ทำไมแบนใบไม้มันจะอยู่ยังไงอ่ะ
ครับผม
มันจะอยู่นี่เลย แป๊บนึง อุ้ย วัน
โอ้สาว น้ำมนต์ได้ไปแข่งอะไรครับ
จากครูคัดเลือกเลยแหละ ที่ก็เลยได้ แล้วก็
ไงต่อครับทีนี้
มัน มันเป็นรากแบบนี้
อันเขียวๆนี่คืออะไรอ๋อต้องหมุนแบบนั้นเหรอต้นมันโอ้สวยจัง มีต้นไม้ อ๋อเป็นโคนต้นไม้นะครับ ยังไงต่อทีนี้เอาสีเขียวมาทำ
คุณครูบอกว่าพอได้สีเขียวแล้วก็นวดให้มันนิ่ม
อ๋อนวดให้นิ่ม หกยังไงนับดี
7
ๆนับดีๆ
7
7
8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7 9 10 เออ หมดแล้ว
จะเป็นรูปอะไรนะรอลุ้นนะเนี่ยรอลุ้นนะ
พ่อพีทำใบไม้ก่อน ทำใบไม้ก่อน
ครับ
พอทำให้มันเป็นลูก ง่ายๆแบบนี้แล้วก็กลายมาเป็นแบบจะเป็นใบไม้สวยๆ
ครูไหนพาปั้นครับ
อะไรนะ
ครูอะไรพาปั้นครับ
ครูแววแล้วก็ครูออก
พูดนั่นดีๆครับครูอะไรนะครูปอมแปม
ใช่
เอ้า ปอมแปมบ้านหลังนี้ อันนี้ก็เป็นรูปใบไม้ครับอ๋อเอามือแปะนะ แล้วไปเรียนแล้วไปปั้นเวลาไหนครับ
ตอนนอน
เอ้า ตอนนอนก็ปั้นได้
ไม่อ่ะ
หลับกี่หลับแล้วก็ปั้นบอกครับ
ครูเรียกไปปั้นอยู่ห้องสี
อ๋อนึกว่า
พอเสร็จก็โชคดีเลยเพราะ จะได้
เสร็จแล้วก็นอนทีหลังเพื่อนเหรอครับทีนี้
นอนนิดนึง ไม่อ่ะนอนก็ไปนอนเหมือนเดิมแล้วก็จะโชคดีเพราะจะได้นอนน้อยอ่ะเพราะเขาจะใกล้จะตื่นเพราะมันปั้นนาน
อ๋อโชคดีหรือโชคร้าย แล้วก็มาหลับที่บ้านพอดี
ได้นอนเยอะอยู่
อ๋อทำเป็นแฉกแบบนั้น อ๋อ โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นแล้ว ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นไม้
ไม่เป็นต้นของอะไรต้นมะพร้าวบอก มะพร้าวหรือมะม่วง
ต้นไม้ปกติ
ยังครับอยู่นี่อยู่เพื่อนยัง จักเพิ่นคือบ่ว่าไง เพิ่นมีแต่บอกให้ไปพุ่นเพิ่นอย่างเดียว เออ ฮะ มือบ่ายบ่ แต่ไทยโรงพยาบาลสิมานะ เที่ยงพุ่นละสายๆ
เลย เล่นไม่ได้
ทำไม
สีเขียวเข้มอยู่สีเขียวเข้มอยู่ด้านล่างเพราะปกติเห็นไหมสีเขียวเข้มอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
เพราะถ้าสีใหม่มันเกิดใหม่มันก็จะออกอ่อนๆหน่อย
อ๋อใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะทำให้ทุกอันสวยๆเลย
อาจี เอากายไปเล่นกับน้องดิ
แล้วป้าดีน้ำมันจะไปสองคน
ก็ไปถึงมันอาบน้ำอยู่ เสร็จแล้ว
ปั้นดินน้ำมันอยู่ครับยังไม่เสร็จครับยังไง
มีรถบังคับด้วย
อืม
จะไปชมชม
เอาในทำสีเขียวก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่ทำสีเขียวให้เสร็จก่อนพอทำสีเขียวเข้มเสร็จจะได้เลยลงสีเขียว
อืมเร็ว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 ทำเวลาเร็วเร็ว
ใบมันก็ใช้เวลา
จะเสร็จกี่โมงแล้วเนาะรอนานแล้วทำเวลาครับเร็ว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 
ใช่เสร็จแล้ว ทำใบไม้เสร็จก็
เร็วเร็วรีบทำรีบทำครับ นักร้องเสร็จกี่โมงครับเมื่อคืน ร้องแล้วจะโมงนักร้อง ปิดงานจะโมง อืม กี่ชิ้นแล้วครับ
13 ชิ้น
สีเขียวกี่ชิ้นสีเขียวเข้ม
10 10
อืม นู่นป้าเบนไปวิ่งแล้วนะสวัสดีครับป้าเบนหรือยัง
สวัสดีค่ะ
น้ำมนต์
ไปวิ่งด้วยกันจ้า
วิ่งจากไหนไปไหนป้า
วัดนี้ไปห้องน้ำวิ่ง
รีบทำเร็วๆทำสายแล้ว
อีกหนึ่งอัน สุดท้ายแล้ว จะได้ติดใบแล้ว
อืม
เย้ได้ติดสักที ก็ว่าอยู่นะ ต้นไม้ที่มันต้องเป็นแบบ
อืมเริ่มติดไป เอาแล้วสีเขียวพวกนี้ไม่ได้ใช้ป่ะ
ไม่อะครูเอามาเผื่อ
มาเผื่อ
เผื่อไม่ครบ
มีใบไม้ ต้นอะไรเนาะ มะม่วงหรือต้นมะมี่
อยากให้พ่อไปอยู่ที่อื่นเราอะไหม
ไม่พ่อจะดู
สีเขียว
ใครบอกให้ปั้นแบบนี้ครับใครแนะนำ คุณครู ต้นอะไรทำไมมีแต่ลำต้นใบมันไปไหนหมด
ใบกำ
อืม
เสร็จแล้ว
เป็นต้นไม้ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแค่นี้ป่ะครับ โอ้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
นี่ปั้นต้นไม้เสร็จแล้วครับ
ปั้นต้นไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหนี่เหรอต้นไม้เขาเรียกต้นอะไรครับ
ต้นไม้ปกติ
หืม
ต้นปาล์ม
ต้นอะไรเอ่ยอ๋อต้นปาล์ม แนะนำหน่อยมันมีอะไรบ้างตรงข้างล่างมันคือ
ต้นของมันจะมีลักษณะ โค้งๆนิดนึงแล้วก็ตรงที่เราติดลงไปมันก็จะเป็นแบนส่วนด้านล่างก็ต้องเป็นแบนๆจะได้อยู่จะได้เอามาตั้งไว้ได้ส่วนด้านบนก็จะเป็นใบไม้สีเขียวต้องอยู่ด้านล่างเพราะอันเกิดใหม่ต้องอยู่ด้านบนจะออกอ่อนๆ
อันเกิดใหม่ต้องอยู่อ่อนๆนะครับผมมีโคนต้นไม้แล้วก็ เป็นลักษณะของ ต้นไม้น่าจะเป็นต้นอะไรเนาะต้นมะม่วงใช่ไหมครับ ต้นปาล์ม
ต้นขา
เอาล้มแล้ว โอ้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวจีจะไปแข่งขัน เดี๋ยวจะมาแนะนำมาแจ้งผลนะครับว่าจีได้ลำดับที่เท่าไหร่ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่คือต้นไม้ของชัยจีนะผม